สิ่งที่อยู่ในนี้นะคะ จะเป็นที่สุดในโลกนะคะ อยู่ 9 อย่างไปดูกันเลย แล้วก็จะหาให้ครบเขาบอกว่าห้องน้ำที่น่ารักที่สุดในโลก
เดี๋ยว
ยังไม่มีอยู่เลยอ่ะ
นี่ครับตอนนี้เราแก้ได้ป๊อปคอร์นใหญ่ที่สุดในโลกมาแล้ว ร้อยแก้วรู้ไหมว่าป๊อปคอร์นถังนี้ไปเท่าไหร่
เนี่ยก็รู้
เท่าไหร่บอกมาเร็ว
หนึ่ง มาดูห้องอาหารเลยนะเก้าอี้ก็แบบแค่เก้าอี้เนี่ยก็ละลานตาแล้วอ่ะข้างๆก็เป็นมุมอาหารโอ้โหอะไรมันจะดีขนาดนี้
เปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้ว
ไม่กลัว คนที่ฟันขาวเท่านั้นถึงจะมีฟันเรืองแสง
ไหนเพชรก็ยิ้มเอ้ยจริงๆด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ที่คาร์นิวัลเมจิกนะคะ ที่ภูเก็ตเลยนะป๊าป๊าแล้ววันเนี้ย
เรารู้แล้วว่าอยู่ภูเก็ตเธออยู่ภูเก็ตมาตั้งหลายวันแล้วเมื่อวานเธอก็ไปภูเก็ตแฟนตาซีวันนี้เธอมา
คาร์นิวัลเมจิกป๊าป๊าเดี๋ยวเราแกโชว์บัตรก่อนเลย
โชว์บัตรหน่อยโชว์บัตรหน่อย
ตรงนี้นะคะคือเป็นเวลาที่เราจะสามารถเข้าไปกินอาหารบุฟเฟ่ได้แบบของนานาชาติมีหลายอย่างค่ะแต่ว่าแม่เนี่ยบอกว่าอยากกินอาหารอินเดียส่วนไรแก้วอะอยากลองมาชิมเหมือนกันเพราะว่าไรแก้วเห็นคนอินเดียเขากินอะมันดูน่ากินจังเลย
ทุกคนคงอยากรู้ว่าราคาบัตรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวให้ร้อยแก้วบอก
2500 2,500 บาท
แต่ถ้าเราไม่กินบุฟเฟ่ต์อยู่ราคาที่ 2,100 บาท
2,100 บาทอ่ะและอันนี้นะคะก็คือเลขที่เราจะเข้าไปนั่งที่ภัตตาคารมีที่นั่งให้ด้วยของอะไรก็เป็น B104
โต๊ะเดียวกันไงเป็นเลข โต๊ะเดียวกันใช่นี่เป็นเลขโต๊ะกับเลขที่นั่ง
อ๋อใช่ อันนี้คือช่วงเวลาในการเปิดเมืองไฟนะคะ
Okay.
ส่วนนี้นะคะจะเป็นที่นั่งในการดูโชว์ K54 อยากเข้าไปข้างในแล้วค่ะเพราะว่าสีสันมัน colorful มากแล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่อยู่ในนี้นะคะ จะเป็นที่สุดในโลกนะคะ อยู่ 9 อย่างไปดูกันเลย แล้วก็จะหาให้ครบ
มาที่นี่นะพนักงานทุกคนที่เนี่ยเขาจะมี energy ในการดูแล entertain เขาจะเต้นอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเราลองเดินไปดูนะเขาจะเต้นไหมแล้วแกลองเดินไปดูพี่เขาหันกล้องไปปุ๊บเขาเต้นเลย เห็นไหม ปั๊บพอหมดกล้องปุ๊บเขาหยุดเต้นพอเราหันกลับมาปุ๊บเขาก็ยังต้องเต้นพอเราหันเตะเขาเต้นเห็นไหมแล้วแก้วหันกล้องมาปุ๊บแล้วแก้วก็ นี่ก็เหมือนกันนี่ต้องเต้นด้วย ต้องเต้น พอเขาเหนื่อยเขาพักใช่ไหมเราก็หันกล้องเข้าไปเขาก็ต้องเต้นต่อ
เห็นแบบป๊าดาวเต็มเลยอ่ะ
โอ้โห ละลานตามาก
คือเข้ามาแค่นี้ก็รู้เลยว่าข้างในต้องสนุกมากๆแน่ๆรูปปั้นไฟ LED ที่ใหญ่ที่สุดในโลกต่อเลยนิตยสารไทม์คัดเลือกให้เป็นหนึ่งสถานที่ที่
ดีที่สุดในโลก
ดีที่สุดในโลกสำหรับนักเดินทางประจำปี 2023 ต่อเลย
ก็คือปีนี้เลย
ตู้ป๊อปคอร์นที่ใหญ่ที่สุดในโลกต่อเลย รูปปั้นเปเปอร์มาเช่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกต่อเลย โครงสร้างไฟ LED ที่ใหญ่ที่สุดในโลกพรมระย้ากลางแจ้งใหญ่ที่สุดในโลก ดูอ่านว่าเหตุรถ
<laughs> รถ
พาเหรดที่ใหญ่ที่สุดในโลก กรอบเวทีที่สูงที่สุดในโลก
โอเคครับ
ทั้งหมด 9 รางวัลเขามีเยอะมาก
ป๋าชอบจังเลยอ่ะ
มีใครอยู่ในนั้น ป้าเห็นหนูไหมเห็นหนูอยาก เห็นหนู นั่นไง
นี่คือสีสันของคาร์นิวัลแล้วแกรู้ป่ะ เพราะว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยสีสันเยอะๆเสียงดังๆ
คือเหมือนตอนนี้มันอยู่เมืองเหมือนอยู่สวนสนุกเมืองนอก
เออเหมือนอยู่เมืองนอกจริงนะ
คือตอนนี้นะคะเรากำลังไปภัตตาคาร Bird of Paradise นะคะ เพราะว่าเราอ่ะหิวแล้ว
หิวแล้วเหรอ เราหรือเธอ
หนูหิวแล้วเฮ้ยป๊า
อะไรอ่ะ
เกมโซน
โอ้มีเกมอีกแล้ว มีเกมอีกแล้วอันนี้ร้อยแก้วมัวแต่ไปเอาคาถาเราเจอแล้ว มาเช่เปเปอร์มาเช่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกไป
จะมีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่ทั่ว park เราเจอสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แบบนั้น เราสามารถแตะเล่นก็จะเกิดเวทมนต์นะคะ
ว้าว นี่พอแตะแล้วปุ๊บจะมีลูก bubble ลงมา โอ้ welcome โอ้น่ารักมาก
ป้าเดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเขาบอกว่าห้องน้ำที่นี่น่ารักที่สุดในโลก
จริงเปล่า
จริงเดี๋ยวป้าไปห้องน้ำผู้ชายหนูเข้าห้องน้ำหญิง
ห้องน้ำเนี่ยมันมีความสุขทุกที่อยู่แล้วเวลาปลาเข้าอ่ะ
เดี๋ยวป้าต้องลองที่นี่เพราะว่าป้าจะมีความสุขมากกว่าเดิม
toilet นั้นอ้อมพาลูกไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงก่อนไป
แม่ห้องน้ำอย่างสวนสนุกอ่ะ แม่เริ่มจาก Family Toilet อันนี้จะเป็นห้องน้ำ family ห้องน้ำ family โอ้โห สวนเรื่องเรื่องแผล อันนี้คือเข้าได้จริงใช่ไหมเนี่ย
จริง
โอ้ เดี๋ยวแม่ดูหนูนะสมมติว่าไอ้แก้วน้องนั่งฉี่ดีๆตามมันก็แบบว้า เมื่อกี้ยังไม่มีอยู่เลยอ่ะ
ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ก็จะ
ทุกคนดูสิเราสามารถแอบดูเลยแก้ว มันน่าอายรู้ไหมไปค่ะเราไปดูห้องอื่นกันต่อว่าจะมีอะไรน่าสนุกอีกไหม ห้องปาร์ตี้
โอ้ยเต้นได้เลยเต้นในห้องน้ำได้เลย ป่าลูกดอกเลยเหรอ
เดี๋ยวเราไปกดสบู่ล้างมือกันนะคะมัน special มากๆนี่ได้สตรอเบอรี่มาแล้ว เอาเลนมั่ง และก็น้ำนะคะไม่ใช่มาทำแบบนี้มันได้นะเราต้องแต่ทุกวันอย่างนี้ ไปต่อกับห้องน้ำที่พิเศษพิเศษกันต่อเลยค่ะ ว้าวห้องนี้มีช้าง ว้ายแม่ของช้างหัน สวัสดีจ้า
We can have this moment together.
โอ้แม่ช้างพูดได้
I will see you soon. You've been enjoying yourself.
คืออันนี้คือเราอยู่ในห้องน้ำแล้วช้างมาอะไรอย่างนี้เลยเหรอ แบบอย่างเช่นแบบเรานั่งแล้วเราเบื่อใช่ไหมช้างก็จะคอยถามเราว่าห้องน้ำเป็นยังไงบ้างอย่างนี้ดีหรือเปล่า อ๋อ ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำเด็กแม่แล้วดูดิแม่มันมีให้ดูเดี๋ยวให้ดูข้างหน้า
เหมือนเป็นรถไฟเลยเนาะ
ใช่เหมือนเป็นรถไฟเลยแม่
แล้วยังมีตั้งหลายห้อง
นี่ครับตอนนี้เราแก้ได้ป๊อปคอร์นใหญ่ที่สุดในโลกมาแล้ว ห่อเนี้ย มันเอามาจากเครื่องทำอันนี้เว้ย
Guinness World Record นะคะบันทึกไว้แล้ว
คือใครหลายคนมองผ่านๆนึกอาจจะคิดว่าเอ้ยเขาทำขึ้นมาให้ดูใหญ่ๆเลยเป็นไม่ได้เป็นเครื่องจริงไม่ใช่นะครับนี่คือเครื่องจริงนะ บอกเลยนะร้อยแก้ว ฝนเอาความสุขเราไม่อยู่จริงๆดูเพลงมาแบบนี้นะต่อให้ฝนตกอ่ะเราก็อยากจะเดินออกมานะขอให้วันนี้ฝนไม่ตกไม่งั้นขบวนพาเหรดเราอาจจะไม่ได้ดู
ได้ดูวันนี้เราต้องได้ดูเพราะพระพิรุณรัก
ร้อยแก้ว
รักหนู
พาพี่รุนรักหนูนะฝนจะไม่ตกนะครับตอนนี้หรือต่อให้ตกเราก็จะอยู่ ไม่ทันขาดคำเลย มาหนักเลย โอ้ ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับวิกฤตของเราแล้ว โอ้ โหหนักมากเลยครับ
ตอนนี้นะคะฝนตกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาป๊อปคอร์นไปฝากเขาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมากินข้าวที่ภัตตาคารกัน
ร้อยแก้วรู้ไหมว่าป๊อปคอร์นถังนี้ไปเท่าไหร่
เนี่ยก็รู้
เท่าไหร่บอกมาเร็ว
1,200 บาท
ถูกต้องครับนี่ครับป๊อปคอร์นราคา 1,200 บาท
มาดูห้องอาหารเลยแม่เก้าอี้ก็แบบแค่เก้าอี้เนี่ยก็ละลานตาแล้วอ่ะแล้วดูแต่ละมุมของห้องนี่แม่ข้างหน้าเป็นนกยูงข้างๆก็เป็นมุมอาหารโอ้โหอะไรมันจะดีขนาดนี้
เราเจอโต๊ะเราแล้วครับ
104
คือตรงฝั่งนู้นครับมันเป็นโซนอาหารฮาลาลฮาลาลคืออาหารแบบไหนร้อยแก้วรู้ไหม อ้าวไม่รู้เหรอคือฮาลาลคืออาหารที่ คนนับถือศาสนาอิสลามเขาทานได้ตรงเป็นฝั่งนู้นส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นอาหาร international คืออาหารทุกอย่างเลยเราจะเป็นทางนี้และอันไหนที่มีป้ายสีชมพูข้างๆตรงข้างบนเนี่ยคาร์นิวัลผัดไทยเนี่ย
Signature ป่ะ
เป็นอาใช่จะเป็นร้านอาหาร signature ของเขาก็คือแบบรสชาติที่เขาเป็นเอกลักษณ์เลยอะเนาะเราจะเอาอะไรดีอะแล้วแกจะเริ่มจากอะไรดี
เริ่มจากอันนี้เลย
ฮะ
อันนี้เลย
เริ่มจากอะไร ผัดไทยเหรอ
ไม่คาร์นิวัลเป็นไฟ
อ๋อเขา
คาร์นิวัลไฟ อันนี้เอามาใส่ซอส
ฝรั่งทอดรูปร่างแหอันนั้นรูปร่างเกลียว อันนี้รูปตรงๆและนั่นตัวอักษร
หนูอยากหาตัว R
ตัว R เหรอเอาหาให้เจอหาให้เจอเร็ว
อันนี้คือเมนู signature ของเขา
ผัดไทยคาร์นิวัล
คือไม่เหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นผัดไทยหวาน อันนี้เป็นผัดไทยเค็ม
จะเหมือนยังไงก็แค่หวานกับเค็มไม่ป่ะหรือว่าไง
ไม่เขาแยกขาดกันเลยสองสูตร
เหรอ เดี๋ยวเธอบอกเราด้วยนะเราจะได้มารู้เพราะมันกินไม่ทันนะมันหลายอย่างเกิน
ภูมิใจนำเสนอข้าว5สีของร้อยแก้ว
ไก่ย่าง
ไก่ทอด
ไก่ทอดจริงๆอะป้ารู้มาแล้วล่ะข้าวหาห้าสีข้าวหาอะไรข้าวห้าสีอะเพราะป้าดูรีวิวของช่องอะไรมารู้ป่ะ
โกเวโต
ดูจากสีชมพูอะ
หมูผัดอะไรพริกไทยดำ
เป็นไงรสชาติเป็นสตรอเบอรี่ไหม
ปลาปีกหลังไก่
รสชาติเหมือนข้าวธรรมดา
เหรอ
แต่แล้วเรามาชิมไก่ดีกว่าป๊าป๊า
หาอะไรนะ
ไก่ดีกว่า
ฟังแล้วสิ
อืมอร่อยมาก
นี่คือเมนูอาหารเขานะครับข้าวหลายสีนะมัสมั่นไก่ ปลาเปรี้ยวหวานหมูซอสพริกไทยดำนะไก่เหล้าแดงอะไรอร่อยครับ
โอ้อร่อยทุกอย่างเลยครับลองทานดู
ไม่โอ้โหจะกินยังไงพี่ตักยังไงให้ผมดีทุกอย่างเนี่ยมันไม่ไหวนะ
ทำไมไม่เห็นบอกเลย
เนี่ยร้อยแก้วพี่เขากวนป้ามากเลยอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยถ้าไม่กินนะเหมือนว่า
ไม่มาถึงที่นี่
ไม่ใช่เหมือนว่าเรายังไม่ได้กิน ร้อยแก้วเชื่อยังอ่ะว่าเขากวนอ่ะ
เยอะแล้ว
เออ
ผักขม
ผักโขมอร่อยเหรอ
ถ้าหนูไม่ได้กินก็ถือว่าหนูก็ไม่ได้กิน
ถ้าไม่ได้กินก็ถือว่าไม่ได้ทาน ตอนนี้เราจะต้องออกไปดูขบวนพาเหรดที่ว่าเราไม่อยากพลาดแต่ว่าร้อยแก้วก็ยังไม่อิ่ม ร้อยแก้วไม่อยากพลาดเหมือนกันเหรอ เดี๋ยวเราไปดูพาเหรดกันก่อนนะอร่อยมากตอนนี้ทั้งนั้น เราต้องหลบเข้าไปเลยนะครับ โอ้โหร้อยแก้วขบวนพาเหรดมาแล้ว โอ้ยสุดยอดลูกหายเต้นจนเพลินลูกหาย ไงบ้างเนี่ยร้อยแก้ว
รู้สึกจะเป็นหวัด
เปียกกันหมดเลย
สนุกดี สนุกไหมคะ
สนุกไหม
มาเต้นแหลกเลยอ่ะ
เต้นแหลกเลยนะ
หนูตัวเล็กกว่าเขาแย่งลูกโป่งหนูหมดเลยเหรอ เสือเอานี่เหรอ ป๊าป๊าเอาเสือนะ
ไหน เอาสีเขียวเหรอ โอ้ สนุกมากแล้วใช่ไหมเนี่ย เรา
ตอนนี้นะคะเลยแก้วเล่นเกมเสร็จแล้ว แล้วเลยแก้วกำลังจะมา ดูการแสดงที่โรงละครเขาบอกว่า
เป็นพาเลทอยู่ใน indoor แล้ว เราก็คงจะต้องมาดูแล้ว
แล้วก็เปิดเป็นที่แรกของโลกใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่สุดในโลกด้วยเหรอแต่เหมือนเดิมครับ
ใช่
ทุกคนคงตามเราเข้าไปดูไม่ได้เพราะเราต้อง
ฝากโทรศัพท์
ฝากโทรศัพท์อุปกรณ์ถ่ายภาพทุกอย่างไว้ข้างนอกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังแล้วกัน
2 hours later.
ตอนนี้ดูโชว์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเลยก็จะไปอาณาจักรเมืองไฟต่อ
แล้วแก้วรู้ป่ะ ว่ามันเป็นอาณาจักรเมืองไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะเนี่ย นี่ครับก็คนที่กำลังขาน้อยๆอย่างเราเนี่ยก็ควรจะขึ้นรถ
Yes, sir.
ตอนนี้เราใช้วิธีที่จะอ้าวแล้วทำไมตรงนี้ไม่มีคนมาเดิน อ๋อก็ยังมาไม่ถึง
มันสวยมาก
คือในโซนนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ใส่สีขาวๆเข้ามาเนี่ยมันจะมีแสง black light ขึ้นมาก็จะเรืองแสงแบบนี้มา
คนที่ดูคลิปเราพอมาที่นี่ปุ๊บจะใส่ชุดขาวกันหมดเลย
ใช่ใครก็ต้องใส่สีขาว
คนที่ฟันขาวเท่านั้นถึงจะมีฟันเรืองแสง
ไหนใครก็ยิ้มเอ้ยจริงๆเว้ย
แล้วแก้ฟันขาวเลยเรืองแสง ข้างในจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เย้ เอ้
มีหน้าอะไรแก้วมานี่ดิป้าเห็นคนหลายคนเข้าไปแล้วก็เดินโดนไอ้ดอกไม้นี่กินหัวอยู่ตั้งนานอ๋อข้างในมันมีไฟอย่างนี้นี่เองป้าไปเดินดูไฟตั้งนานหนูมานั่งกินไอติม
เดี๋ยวเราก็นั่งกินไอติมอยู่โซนเนี้ย
ดูไฟด้วยนะกินไอติมไปดูไฟไปนะ
ตอนนี้นะคะคือฝนตกแล้วเลยแล้วแก้วก็เปียกมากด้วย แล้วแก้วก็เลยจะปิดคลิปตอนนี้เลย และถ้าใครอยากให้ไรแก้วนะคะพามาทุรักทุเดย์ holiday ฮิฮูแบบนี้ใหม่นะคะและอยากให้มาตากฝนอย่างนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดราคาด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวไรแก้วขอตัวไปกลับโรงแรมไปอาบน้ำสระผมก่อนนะคะ
ยังคงคอนเซปต์ของเลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงครับ มาตอนแรกกลับกันคันสุดท้าย ไม่เหลือแล้วครับตอนนี้ กลับดึกทุกคืน ไม่เลิกไม่กลับ